อันนี้ทำไมปืนมันสีขาว อันนี้ก็สีขาว บ้าบอบูธ Glock ปืนสีขาวทั้งบูธเลย
มันจ้าซะเหลือเกิน
รัก Glock เหรอเขารัก Glock ว่ะเขาไม่ได้รักเรา อยู่ที่บูธ Glock ครับ แต่ผมไม่ได้พามาดู Glock ครับ ผมพามาดูสาว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องมิวค่ะ
มีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มี
FC ถามว่าเปิดวาร์ปได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอวาร์ปครับ
เป็น IG นะคะ M I L K dot T T R ค่ะ
ครับผม โอเค เดี๋ยวขึ้นให้เลยฟ้าบนี่ อ่า อีกคนนึงวาร์ปครับ เปิดได้ไม่ใช่ไหมครับ
เปิดได้ค่ะ
โอเค เปิดวาร์ปให้หน่อย
ทูพีมค่ะ underscore C H ค่ะ
ตูพีม underscore ch อันนี้เป็น Facebook YouTube หรือว่า IG ครับ
IG ค่ะ
อืม IG บอกเลยนมบึ้งเข้าไปเลย
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักสมโอ โอนี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม
มาอยู่ที่บูธ Glock กี่วันแล้วครับ
มาอยู่ที่บูธ Glock วันนี้วันที่สี่ค่ะ
วันที่สี่รู้สึกยังไงบ้างที่อยู่บูธ
ใช่ค่ะ
Glock
รัก Glock ค่ะ
รัก Glock เหรอเขารัก Glock ว่ะเขาไม่ได้รักเรา ปืนที่อยู่ตรงหน้านี้ทำการบ้านมาหรือเปล่าว่ามันคือปืนขนาดอะไรรุ่นอะไร
เป็น Glock สิบเจ็ด R
โอเคอุ้ยการการบ้านดี ตัวนี้เป็นปืนจริงหรือว่าเป็นปืนไว้เอาไว้แบบซ้อม
ตัวนี้เป็นปืน training
อ๋อ
เป็นปืนจริงแต่ว่าเป็น
อ่าสิบเจ็ด R สิบเจ็ด R ต่างกับสิบเจ็ดทั่วไปยังไงครับ
มันเป็นปืน training ค่ะพี่
นึกว่าจะหลงประเด็น
อันนี้ตัวนี้จะบอกว่ากระสุนมันก็จะเป็นกระสุนสี
ไอเราก็กะว่าหลงประเด็นแน่ การบ้านมาดี พี่ตูนเทมาดี เอ้ยว่าแต่พี่ตูนอยู่ไหนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปหาพี่ตูน
Five minutes later.
พี่ตูนสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ตูนครับ อยากให้พาทัวร์บูธ Glock หน่อยครับ อ่า ผมอยากเห็นความแตกต่างระหว่าง 48 กับ 43X ครับ ใช่ ได้จ้ะโอเคได้ครับ
สามตั้งต้น
43 ครับ
สี่สามนะครับ
ครับ
สี่หกนะเนาะแล้วก็ยังไม่มีไม่มีใต้คางที่เป็นที่เป็นรางยังไม่มีรางนะ
ยังไม่มีรางติด ครับ
แล้วก็เราข้ามมาดู 43x ก่อน
43X ครับ
43x นะครับ 43 43x เนี่ยเราดูมิตินะครับ อาจจะยังไม่เห็นแต่ถ้าดูด้านหลังเนี่ยมันจะเป็น slimline แล้วเห็นไหม slimline หมายความว่าปกติเราจะรู้จัก
อืม
Glock 17 19 เนี่ย จะเป็นกระสุนแถวคู่
ครับ
เขาเรียกว่า double stack นะครับ ตัวนี้เป็น single stack ก็คือกระสุนเรียงแถวเดี่ยวนะครับ
Okay.
Rate of fire ก็ยังบรรจุได้ 10 นัด
อ๋อ
10 นัดอยู่นะครับ แล้วก็ข้ามมาดูตัวนี้เมื่อกี้มีคำถามว่า
ใช่ครับ 48 กับ 10
43x กับ 48 เราดูเทียบกันเลยนะครับ
ครับ
ลำกล้องนะครับลำกล้อง 48 เห็นไหมยาวกว่าแต่
ยาวยาวกว่าเท่าไหร่ครับพี่ดูครับ
แต่สี่ประมาณไม่เกิน 1 นิ้วนะครับไม่เกิน
ไม่เกินหนึ่งนิ้ว
1 นิ้วประมาณนะครับ
ครับ
แต่เราถ้าเราสังเกตอ่า frame ด้านบนเนี่ยยังเป็น slimline เหมือนกันนะครับ ตัว 48 43 43x นะครับ
อืม
จะอยู่ใน segment ที่เป็น slimline
อื
นะครับ slimline แต่ว่าส่วนที่ได้รับความสนใจที่อ่าสูงขึ้น
ม ครับ
นะครับ ก็กลายเป็น 43x กับ 48 เมื่อก่อนเนี่ยคนจะซื้อปืน Glock เนี่ยเขาก็จะมี 19 อยู่ในใจเนาะ
ครับ
19 เนี่ยขายดีมาก ปัจจุบันก็พอมี 48 43x มาเนี่ยก็เป็นทางเลือกให้ให้ผู้ใช้ที่จะตัดสินใจ
ส่วนตัวส่วนตัวผมเองอะผมมี 43x แล้วก็ผมจะบอก
อืม
FC ว่า 43x เนี่ยเราสามารถซื้อแม็กที่เป็นแม็ก S15 นะครับ ของแต่งที่เป็นบรรจุ 15 นัด จะทำให้วงกระสุนบรรจุได้มากขึ้น แล้วก็ไม่ไม่ยาว ไม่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 ยาวเกินลงมาเลย ก็คือเป็นเป็นเป็นรูปแบบแม็กแม็กเดิม
อืม
แต่เป็นแถวคู่แล้วก็ซ้อนออกมาเป็นหนึ่งเม็ดใช่สิบห้านัดเหลือๆเลยอะเอาง่ายๆคุณมีสองแม็กสิบห้านัดเท่ากับมีก๊อกสิบเก้ากระบอก
อืม อ่าใช่ rate of fire ก็เท่า 15 นัด
แต่เป็นใน body slimline บางเบาลูกดกพกเนียน ดูแลง่าย สนิมไม่แดกผมโยน ผมซื้อมาวันแรกผมจำได้ผมเอาไปโยนตอนฝนตก แล้วผมก็ค้างคืนเอาไว้
อ๋อคือ
แกะออกมาไม่เป็นไรเลย
คือซื้อปืนมาเฟี้ยง
เรื่องจริงไปดูในไปดูในคลิปผมได้ผม
ข้อข้อดีของ Glock ก็คืออย่างที่พี่แบงค์บอกก็คือหนึ่งดูแลง่าย
ใช่
ชิ้นส่วนน้อยนะครับ ยิงเยอะเขม่าก็ยังน้อยเพราะว่าตัวตัว Glock เนี่ยถ้าในถ้าเราเปิดที่แยกโครงบนโครงล่างออก จะมีจุดจุดหนึ่งเป็นรูเล็กๆนะครับ ก็คือเอาไว้ระบายแก๊สแล้วก็ระบายเขม่าเนี่ย
ครับ อืม
มันจะผลักตัวมันเองออก แต่ในกรณีนั้นน่ะผลักสิ่งสกปรกออกจาก
ครับ
อ่าอุโมงค์เข็มในกรณีที่สปริงครับเป็นตัวกลมที่ไม่ใช่ maritime
อืม
maritime ก็คือมันจะถูกเคาะรอบมันมันยิงเลยนะ
ครับ
ถ้าเคยได้ยินว่า Glock ยิงกับน้ำได้อะไรพวกเนี้ยพอเปลี่ยน maritime อ่า
ผมพิสูจน์ด้วยตัวเองมาแล้วว่ามันยิงใต้น้ำได้
อืม
มันมีคลิปคลิปหนึ่งผมเอา 43x ปืนผมเลยนะ
อ่า
ผมต่อตู้กระจกมาตู้หนึ่ง
ครับ
แล้วผมก็ยิง ผมอยากรู้ว่ากระสุนมันวิ่งในน้ำไปไกลแค่ไหน
อ่าสาเหตุ
ผมรู้คำตอบหมดแล้ว แต่ผมอยากยิงให้คนที่ไม่รู้ดู
อืม
คือแบบคลิปนั้นแบบดังมาก คลิปเดียว
ครับ
หมดเงินไปสี่พัน
ค่าค่าทำตู้
ค่าทำตู้
อ๋อก็จริงๆเนี่ยสองโมเดลเนี่ยที่พี่แบงค์ถามจริงๆก็เป็นทางเลือกเนาะ
ครับ
ให้ให้คนที่ชื่นชอบ Glock ยังตัดสินใจอยู่เป็นทางเลือกที่ดี
ครับ ไม่ใช่ว่าตัวอื่นไม่ดีนะ แต่คือสองตัวเนี้ยผมเอามาเปรียบ weight กันให้ดูเพราะว่ามีคนมีคนถามมาเยอะกับมีคนเปรียบเทียบว่า เอ้ย ถ้าจะตัดสินใจซื้อ อยากอยากอยากจะให้แนะนำว่าตัวไหนดี ส่วนตัวผมอะผมซื้อปืนพกซ่อน ผมไม่ต้องการลำกล้องยาว
ครับ
ผมต้องการสิ่งที่มันกระเทกมีกระกระทัดกระทัดใช่กระทัดรัดคือพกซ่อนไง
อย่างอย่างที่บอกตอนเนี้ยถ้านับจำนวนของขายดี
เท่าไหร่คะ
ต้น
สามแปด
ใช่ครับ
เป็นสี่
โคตรดีครับ FC วันนี้ขอบคุณพี่ตูนมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เลือกเอา ระหว่างนางแบบกับก๊อกอะอยากดูอะไร นี่ แต่ถ้าเป็นผมผมดูปืน เนี่ย ผมดูปืนจริง ๆ อย่าบังดิ น่ารักจัด เอามาให้ FC ดูครับ นี่ว่าปืน อันนี้ที่ถืออยู่เป็นขนาดจุดสองสองนะฮะก๊อกสี่สิบสี่สีดำสวยมากครับ
หมายถึงหนูหรือหมายถึงปืนอะอ๋อ
ปืน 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 ปืนสวยครับ ปืน เมื่อกี้เอาคนเดียวมาให้ดู ตอนนี้เป็นแพ็คคู่ครับ FC ฮะปืน ไอ้บ้าปืนสีแดงทำไมกูมองเป็นสีขาวกูตาบอดสีแน่เลยเอาตรงๆ บ้าไปแล้ว ตกลงปืนสีอะไร สีขาวครับพี่ เฮ้ย นี่เสียงคุ้นๆเหมือนอาจารย์กูนี่หว่าอุ้ย
สวัสดีครับ
ใช่จริงๆด้วย ฟ้าปืนต่อ อันนี้ทำไมปืนเป็นสีขาว อันนี้ก็สีขาว บ้าบอบูธก๊อกปืนสีขาวทั้งบูธเลย
มันจ้าซะเหลือเกิน
เรามาลองภูมิของพริตตี้ประจำบูธก๊อกกันดีกว่า เห็นแบบหน้าสวยๆ ดูดิว่าเขาจะมี trick หรือว่ามีความรู้อะไรมาบอก FC ผมบ้าง ขออนุญาตครับ
ค่ะ
น้องครับก๊อกมีระบบ safety ทั้งหมดกี่จุดครับ
ก๊อกนะคะก็จะมีระบบ safety ทั้งหมด 3 จุดนะคะ
สามจุดเหรอ
ใช่ค่ะ
Okay.
จุดแรกตรงไหน
จุดแรก จุดแรกตรงนี้เลยค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับตัวนั้น
Trigger safety ค่ะ
Trigger Safety โอเค จุดที่สองครับ
จุดที่สองจะเป็นตัวนี้ค่ะ Firing Pin นะคะ
อะอะไรนะฮะ เรียกว่าอะไรนะฮะ
Firing
Firing Pin
ใช่
เอ้ยความรู้แน่นว่ะ จุดที่สามครับ
จุดที่สามก็จะเป็นตัวด้านในค่ะ ด้านในนี้อ่าเป็น
ครับผมจุดที่สามเรียกว่าอะไรครับ
drop safety ค่ะ
Drop Safety
ใช่
เฮ้ยเอาเรื่อง ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนมีความรู้ไปพอสมควรนะครับ กับน้องเขาที่บอกว่าก๊อกมีระบบ safety กี่จุด แต่บอกเลยตอนนี้ขอไปเช็ดเลือดที่จมูกก่อนกำเดาไหลไปดีกว่า